ทุกคนหนูเอามาสั่งละค่ะ ได้สองกิโลนะคะ ทุกคน ได้สองกิโลพอดี จากหกกิโลเปลือกสี่กิโล ได้เนื้อสองกิโลนะคะ
ฤดูกาลแห่งทุเรียนภูเขาไฟมาแล้วจ้า ลูกนี้หกกิโลจ้า มาเบิ่งเด้อจ้าว่าเนื้อสิหลายปานใดเด้อ
นี่ค่ะที่ห้องสิขั้นตอนการแกะนะคะ
ขอกินบอ
ทุกคน เพิ่นว่าต้นนุ่งบีบเบิ้งนั่นนุจิ้มจิ้มเบิ้งนั่นอันนี้เด้อค่ะ ทุกคน หนุ่มแล้วจ้า นี่เราจะมาแกะกันเอาถุงออกมาก็ได้เออวางนั่นเลย เอาถุงมา
เออเขาเขาแกะทางไหนเนี่ย
อืมหุ้ย ทำไมถ้าใจใส่ถุงอยู่เดี๋ยวบ่นี่
ได้
แกะเลย แกะเท่านี้ก็ได้อ่ะ ง่ายเพิ่นกินให้เรียบร้อยเด้อค่ะ ทุกคน คลิปยาวๆไปเลยจ้า ทุเรียนภูเขาไฟนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่มีภูคือบอ
โมโหแล้ว อุ้ยอันนี้สีมันสุกแห้งดีเนาะ อุ้ยมันมาซ้ำละบ่ หืมหอม อ๋ออันนั้นมันมีบ่โอ้
รูปเปลือกหนา
ถูกกระแตดแตด เอามีดเปลือกหนาค่ะ
บนาเป็นดอกก็ว่า
เอามีดที่ละแซะออกพ่อ
ตัวนี้มันอันน้อย
มีดแซะออก
ตัวนี้หน่อยมัน
เดี๋ยวสีซิมเบิร์กกับยามันเป็นเบิร์ดขีดนะมันสิว่าพ่อขีด <laughs> เดี๋ยวมันสิขาดเคลื่อน
บอตัวนี้มันผู้หน่อยมัน
อันนี้ผู้หน่อยนะจ๊ะอันนี้เป็นผู้ใหญ่ ค่อยๆอันนี้ออกด้วยโอ้ยอย่าฉีกออกข้างๆอันนี้จ้ะล่ะ
นี่
วางลงแล้วฉีกออกแบบนี้ไม่ค่อยสิบอกอันนั้นเอามีดแซะๆออกนะ
บ่แม่น อึ๊บ
โอ้โห พูดดีที่สุกจริงนะเพราะว่าดูจากสีเนื้อมาแล้วเนาะ เอามีดซอๆอีหยัง เอามีดที่ซอๆๆแล้วก็งัดขึ้น ว้าวหนึ่งโลอะโลหนึ่งเลย ทุกคน ภูเขาไฟภูเขาไฟหอมหอม ทำไมไม่เอามีดแซะขึ้น อันนี้แมนอยู่บ่เนี่ยเหนือเขาหรือเปล่า
แม่น
เอาเนื้อด้วยว่าแม่นเอาเปลือก
เนาะ
อืม เอาเนื้อนะจ๊ะ อืม โอ้ยหอมอดใจบ่ได้
ตัวมันติดเปลือก
เอาเอาแยกไว้ตั้งหากแล้วเปลือกได้คือไปสั่งเบิง
ได้
ใส่ถุงเดิมไหมโอ้วางวางไว้ก่อนก็ได้
วางโทรศัพท์เจ้าของ อ้าวนี่ก็โทรศัพท์ นี่เลยเนี่ยคู่เลยเนี่ย
กรีดข้างหน้าเขาก่อนเนี่ยเนื้อเขาจะไม่แตกหันมาทางผีทีละ
มันเก็บไปยังไงเนี่ย เนี่ย
เออเขาแจ๊ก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 ไปนั่นอืม
อืม
แหกออกนั่น แหกไปอีกก็ได้เออโอ้โห ทำไม่ได้ก็แซะล่างๆเขาก็จะได้ออก อืม ขาดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ออกมาเลยก็ได้ วางค่อยๆด้วยโอ้ยอือหือ อ๋อก็เป็นวุ้นนั่นสิวะ เอ้า วุ้นกับหวาน มันเป็นเนื้อมันบ่ นี่
อืม ใจเย็น
เอาก็แตะเบิ่งว่ามันเป็นอีหยัง
ใจเย็น ใจเย็นจ้า รู้ว่าอยากแต่ใจเย็น
ว้าย คู่นั้นเด้อจอง เบิ่งเด้ให้มันอย่าให้มันมีพออันนี้นึงเด้ เออแบบนั้นแหละ
เขาบอกมันเซียนเนาะ ส่วนมากเขาสิแบบ
แต่พอสองลูกบ่วะ
ไม่รู้มัน
เนาะ แต่ว่าเราเอาฉีดก้อนขีด
แต่ว่า
จิกขีดก้อนมันจะสิบ่ขาดออกเออ อือหือ โอโนโอโน ตามจริงอ่ะหนูชอบแบบสุกๆด้วยค่ะทุกคนแต่ว่ากับสุกเป็นบางหม่องเขาอาจจะแบบมันนะ คือแบบเป็นเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าหนูน่ะมักแบบสุก นี่แบบโอ้โหปูใหญ่มากโอ้โอ้ปีนปีนปีน โอ้ยปูใหญ่แฮะ
อืม
อืมปูใหญ่เกิน เดี๋ยวเราก็อันนี้แหละก็สิไปสั่งมึงนะคะว่าเขาได้จากโลโยจะขีดเนาะ
อืม กลุ่มบอกกับการสื่อแบบนี้
แต่แกแล้วก็แม่นขุมบอแต่มันแสบก็คือขุมบ่ขุมหมูกัน
แต่
อือหือ แต่ปกติหนูเห็นเขาขายถือว่าเป็นโลนะหนูขายเขาเห็นขายกิโลละหกร้อยว่างลงแหนบๆที่ล่ะแล้วก็ฉีกออก อืม เออ กิโลละหกร้อยหนูเห็นเขาขายกันดิ
เนื้อดีไหม
อืม
ผู้ใหญ่
จริงนุ่มๆไหม
ครับ
แต่มันก็นี่เนี่ยเป็นเนื้อหัวไก่ฉีกกรอบนอกนุ่มในแถวทุกคนมักเนาะ
อืม
แต่ว่ามันสุกมันอาจจะบ่สุกเบิดมันสิสุกแบบว่ากรอบนอกนุ่มในเป็นแบบหนึ่งสินะ ใส่ไปเลยเอาหน่อยๆแน่ๆลงมา อืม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 หนูก็จะสั่งตัวนี้พร้อมถุงนะทุกคน เออตัวนั้นก็สิเอาไปสั่งเลยแต่ไม่ต้องสั่งดอกมันหกเดี๋ยวค่อยมาลบกันเอา
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะไปสั่งกิโลนะจ๊ะ ทุกคนหนูเอามาสั่งละค่ะได้สองกิโลนะคะทุกคน ได้สองกิโลพอดี จากหกกิโลเปลือกสี่กิโลได้เนื้อสองกิโลนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่
จากเจ็ดกิโลละหกร้อย
แต่ว่าเห็นเขาขายนั่นเห็นเขาขายในกิโลละหกร้อยนะคะที่ว่าแก้เนื้อขายกิโลละหกร้อย ตอนนี้กะคันตี้ไปกะถ้าสองกิโลก็อยู่พันสองนะคะทุเรียนสองกิโลของเรานะคะทุกคน ซื้อมาในราคาหนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะซื้อมาพร้อมพร้อมเปลือกหกกิโลนะคะ นี่หนูใส่ถุงแบบสั่งแบบนี้เลย เละหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรกินเองนะคะเอาไปเอาเสียง
อืม ทำได้ทำได้
ย้ำนะย้ำนะ <laughs> กินข้าวไม่ได้ ทุกคนเบิ่งเม็ดเด้อนี่ นี่ค่ะ เม็ดเขาจะประมาณนี้เนื้อเขาจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเนื้อไก่สีกเนาะเขาว่าเอิญนะกรอบนอกนุ่มใน นี่เม็ดเขาจะหน่อยๆแบบนี้ ก็แล้วแต่ต้นค่ะแต่ส่วนมากอาจจะเม็ดเล็ก เม็ดลีบเบิ่ง
คู่ใหญ่
ภูใหญ่มากนี่เบิ่งใหญ่ให้ทุกคนดูการหลายหลอบเลยนี่เบิ่ง เขาสัมมากเลยอ่า
หกกิโลอ่ะ
ใครเคยกินทุเรียนภูเขาไฟกับคอมเมนต์บอกกันด้วยคน
อืม
อ่า เบิ่งสื่อมาไม่ใช่ถึงแก่หรอ อืม อร่อยมาก ตอนนี้กินข้าวไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้กินข้าวกินข้าวไม่ได้เลย มันกินข้าวไม่ได้
ภูเดียวนี่กินข้าวไม่ได้เลย
<laughs> เออนี่แบบ การหลายหลอดแล้วพันธุ์ยุบอยู่ เนื้อเขาหนาแห้งเลย
เล็ก เนื้อมันหนาแล้วก็เม็ดมันก็ไม่ใหญ่
อืมเม็ดเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคน
มาเทียบกับภูแล้วโอ้โหภู
อืมเห็นผู้มึงใหญ่มึงเด้อ อืม
ลูกหกกิโลอ่ะ
ลูกนี้หกกิโลนะคะ ทุกคน ช่วงนี้กินข้าวไม่ได้นะคะ ก็เลยกินทุเรียนเด้อตัวละร้อยแปดสิบบาทจ้า
โลร้อยแปดสิบอ่ะ
ซื้อมาแกะเองนะคะทุกคน
ได้เนื้อได้เนื้อกิโลนะสองกิโล
ได้เนื้อสองกิโลจ้ะ ไปดูในคลิป ไอ้อย่างก็ไปดูในสองลักเลยเด้อค่ะทุกคนนุชทายไปอยู่
ปีนี้กินสามครั้งแล้ว
กินสามเทื่อเลยเบิดเงินหลายแล้วค่ะนี่นะคะ ไปเบิ่งในสองลักได้เพราะว่าหนูไปซื้อมานะคะ
ก็ถึงฤดูกาลอย่างนี้มัน
ทุกคนไปซื้อมาแล้วก็เราก็แกะออกนะคะ ว่าไอ้เปลือกจะกิโลเนื้อสองกิโลสินะทุกคนแบบอื้อหือนะไม่ได้ขายกินทุเรียนนำกันเด้อทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเด้อจ้าเด้อ